จะ เอ คนน้อยๆเห็ดหยังอ่ะคนน้อยๆนี่นะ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 คนน้อยๆบ่นี่คนน้อยๆบ่ เจ้าเอสบายดีปะลุงก็ลูกทุจ้า จะเอ คนน้อยๆนะ คนน้อยๆบ่นี่นะคนน้อยๆบ่ สวัสดีป้าลุงสบายดีป้าลุงสบายดีสวัสดีกับป้าลุงเด้อ พ่อก็อีดอกน้อยอยู่แล้ว ไปได้รถใหม่เด้ออีเด้อนี่ขี่บ่ขี่รถบ่ มุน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  อืมกินข้าวบ่กินข้าวอีกบ่ กินข้าวกินนี่บ่ได้ออกเบิดเลยบ่อีดาเป็นยังอีดาเจ็บหัว มึงทำกินหยังบ่ อืมอืมอืมเอ้า โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยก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  ดึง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  เอาขึ้นรถขึ้นรถ อ่ะขี่รถไปลงดูขี่รถขี่รถขี่รถปรึ้นไปเลย ไปกันเลย เอาไปกันเลย เอาไปกันเลย ดีใจว่าได้รถไหมดีใจป่ะ เอาเอาเอา เอาให้ได้จ้ะโอ้ เฮ้ย เออ แพง กินข้าวอีกบ่กินข้าวอีกบ่ กินข้าวอีกบ่ กินนี่กินข้าวพันห้าเอี่ยออกไปเลย มากินข้าวอีกมา มามามาโอ้ มามามา มามาโอ้ยยังหรอก เออแทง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  อันนี้อย่างเงี้ยอย่างแท้ดิ คนน้อยๆ อืมอืมอืม เออเออเบิ่ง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 ป้อนข้าวอีกกินข้าวอีกบ่บ่ กินข้าวอีกกินข้าวอีกเนาะกินข้าวอีกเนาะอาจี้ อ่ะกินข้าวอีกกินข้าวอีกกินข้าวอีก อ่า คอยกินลูกคอยกิน อีดาบ่อยากบ่ ดูได้ไง หืม เออกินข้าวกินข้าวเด้อเออ กินกินนี่เอียออกไปเลยปลาลุงเอ้ย กินลูกกินเออ แงม กินดอกใหญ่ๆได้ อืม อืมคนเก่งอ่ะอืม คนไหนๆเก่งนี่คนไหนๆเนาะ เห็นบ่ยายัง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  เบิ้งบ่ลูกลูก คนน้อยๆกินข้าวเก่งได้คนน้อยๆนี่ แซ่บบ่ลูก อืม กินข้าวกินข้าวกินข้าว คนได้มาซื้อเลย ขายของกันเด้อ เออไอปอนมากเลยพุ่นน่ะ ปอนมากเลยปอนไม่ใช่เด้ปอนเนี่ย ไปไปขายของไอปอนไป โอ้ ถิ่มไม่ได้รถเลยถิ่มไม่ได้รถเลย ฮ่าฮ่าฮ่าน้องให้ฮ่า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  โอ้ย โอ้สองคนหยอกกันนิ่งนั่ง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 นี
เจ็บปะเจ็บปะเจ็บปะ
่ สบายดีปะลุงไงลูก สบายดีปะลุงงามๆ
ต้องกินได้ไหม
อืม
มันอ่อนเลย
อืม
ต้องกินได้
อืม
น้องไหนนะ
สบายดีปะลุงไงลูกสบายดีบอกให้น้องกินข้าวก่อนลูกให้น้องกินข้าวน้องกินข้าวทันอิ่มเลยกิน
หนูหักเยอะ
เออให้น้องกินข้าวก่อนเนาะ
อย่าหักเยอะอย่าหักเยอะ
เฮ้ยโอ้ยกินข้าว สบายดีปะลุงแหละสบายดีปะลุงงาม อีดาวไปไปโรงเรียนมาลงมัน วันยังมันนี่
อืมบ่ฮู้
เอ้าวันโมหู ช่างไม่ใช่นักเรียนโมหูวันหู
กินกิน กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจนี่เจนี่กินเด้อ
เห็นบ่ปลาดุกกินนี่น้องหักเอื้อใส่มือ
อ๋อ กินนี่บริถ่ายคลิปช่างกินนี่น้องเจนี่ห้าหูเป็นอย่างสะดูกโดดข้อท้อง
เออ
เฮ้อ อ่ามีใจลูกบ่เปิดก็ยะลูกบ่เปิดก็ยะเปิดก็ยะน้องทีเดียวเบิ่งน้องอีกลูกนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นเห็นบ่น้องอีกลูกน่ะ โอ้บ่เปิดก็ยะบ่บ่บ่
อันนั้น อันนั้นน้องเงียงก็ได้
เอ้า
โอ้ถึงไหนเลยมาแล้วเออ
อืม
ถึงไหนเลยอย่า เออ
กินลูกกิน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 บ่เปิดยังว่าลูกน้องทีเดียวเบิ่งนี้ ตาย บ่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 โอ้น้องให้กินข้าวบ่อิ่มไหมลูกให้น้องกินข้าวก่อนอันนี้เปิดบ่เปิดบ่เปิด เออ บิว เจ้ากะใหญ่เลยจักยีดื้อเลยลูก เปิดให้น้องเดียวเบิ่งน้องอีกลูก นอนไว้ลูกนอนไว้คนห้องคนแพงหนักเรียนไม่ขี้ดื้อลูก เปิดให้น้องได้ยินเสียงน้องลูกเบิ่งน้องกินข้าวบีมนี่
อันนั้น
โอเคเนาะ
อันนั้นกินนี่น้องกินได้ไหน
เออ เออกินได้กันเดี๋ยวให้น้องกินข้าวก่อน
อย่า น้องน้อง ตรงนี้ปากเพื่อนบดคือคือแบบน้ำ น้ำมุดดวด
คือหมาน้ำมดนี่
คือหมาน้ำมุดหนวดนี่
อืม
อันนั้นอยู่กินบางบางไอ้นั่นเด้าเด้าเด้าปากดูเป็นหนวดเลย
ตายสั่งไปเถอะ
เจ้าเจ้าเอามาพอ พอเจียงเอามา เด้าเด้าเด้าปากเขาเขากินเอากินเอากินทั่วบ้านนี่ปากเขา
โอ้หัวไปเลย อืมสั่งไปเถอะ โอ้บ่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 
โอ้ย
น้องน้องนี่ได้เจ้าได้ปะปะปะ หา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  เจนยังไงไอ้นั่นเจนเอ้ยกินเรากิน เออกินให้อิ่ม
เป่าแล้วเป่าแล้ว
เป่ายัง
มีนะ
เออเออบ่มีหยังนะบ่มีหยังนะอันนั้นเอ้ยก็บ่ได้มีหยังเด้อบ่กินข้าวอิ่มก่อนลูกกินข้าวอิ่มก่อน
กินข้าวเอื้อนเอื้อนจะเอา เอาให้กินละ
อืมกินข้าวแล้วเอ้ยบีจะให้กินว่ะ กินข้าวลูกกินข้าว
นอน
เออ คนหูนี่นี่ เจนนี่กับบิวไผงามกว่ากันบ่ไผก็งามบ่
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว โอเค
อืมแพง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 
ลองดู
จะมาใช้มาเต็มน้ำบ่ลูกว้าเอาน้ำไปใส่
ไปบุญ
ไปบุญนี่ใส่ มีบุญมีทานบ่มื้อนี้กะ
ไหน มี จังจังหน่อยบาทบาทบาทตอนแดง
ไผ ไผสิมาเอา
บาทตอนแดง
ไผไผสิมาเอา
อาชี
สินี่มาเอา อืม
กินนี่ กินกินข้าวบดนี่ เอางั้นเห็นบ้านน้องน้องกินนี่กินไม่ไม่ไม่ดูป้อนน้องกินนี่แล้วน้องกินนี่กินบัดชัก
อืมเก่งไงดีน้องเจนี่เนาะอ่าอย่าเฮ็ดเจนี่
เออ น้องน้องน้องให้ถึงไหน
มาช่วยมาด้วยลูก เจนี่นี่ หาหาได้ซะมียังนะ
น้ำยัง
หน้ามันกินนี่เห็นที่เอาแค่เช็ดได้ลูก
อย่าใช้
โอ้บดเลยเจนี่นี่ เออเช็ดลูกเช็ด กินข้าวอิ่มก่อนลูกเจนี่นี่โอ้เจนี่คือดื้อให้เจนี่บอกเบอร์ แห้งดื้อแต่ละมื้อ อืม กินข้าวอิ่มก่อนลูกยังไงนึง กินดูกินกินกิน สีเออสีอีหยัง อืม อืมยังดีบัดนี้ ตกใจดี กินน้ำลูกกินน้ำกินน้ำกินน้ำ กินน้ำมันอ่าล้างปากล้างปากล้างปากเออ
เอาเงิน เอาเงิน กินมึงไหม
เป็นยัง
เอาเงินกินมึงไหมมันปวดเบี้ยวนะ
ตัวกัน ให้ยันตัว
กินนะกินนะ
กินน้ำลูกกินน้ำ อีกตรงนี้อีกตรงนี้ กินน้ำล้างปากกินน้ำล้างปาก
อ้อมอมไปมามันก็หวาน
อืม อ่าโอเคเรียบร้อยบัดนี้ นี่ห่างกันกว่าเอาเลย
เออดูก็กระตุกนะ
ส่งบ่ลูก
เอาไปเอามันก็ หวาน
อืม อืม เอาไปเอามาก่อน เอาไปเอามาก่อนนี่คนน้อยๆนี่ พูดถึงไปบอกเชฟป้าแล้วมีตู้ก็ไปตลาดป้าแล้ววันนี้
อืม แล้วห้องมามีมามีอยู่
นี่ ถึงเนาะ
เงินจะบังบิวเลยเงินจะบังบิว
อืมอืมอืม
บิวชื่ออยู่
ไม่ถูกบ่
เปิดเลยเปิดเลย
อืมอืม เปิดก็ยังได้อยู่
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องทีเดียวบอกว่า
อืม นี่น้องมึงจ้ะ นี่น้องมึง มึงเปิดเปิด อืม ตึงตึงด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 ึง หานมไปเอาเลย น้องกินไม่ได้น้องหน่อย ชีได้ถูก ชีได้ถูก
ชีชีมาสตรอเบอรี่บอก
อืมถูก
เอาไปมาเอาไปมามันจะเย้ เอาไปมามันจะอันหวาน
อืม อืมอืม
เดี๋ยว
เสือไม้ใช่ไหมมีสองชั้น ชงมันบอก อืม ตรงนั้นเสือไม่เชิมหาย เสือไม่เชิมหาย
ดูปั๊บ
ครับพี่ อืม อืม ตายกระโดด
นะ นี่ แม่
อืม
แม่
อืม อืมอืมอืม
ผัดนี่ละ อ้า น้ำตก
จ้ะ อืม แป้งน้ำปะ อืม น้องบิววันนี้มาน้องบิวข้าไปจักกันบอก คนไงค่ะ คนไงบอกเป็น เอาช่างเป็นเนี่ย
เขาอยากเข้าตัวนั้นมันห้อนเพราะ เอ่ รถจักรมันเย็นชื่นสบาย
อ๋อรู้จักเย็นชื่นสบายเลย มันก็ที่พูดถึงรู้จัก
จะใช้แว่นตา
ใช้แว่นตา <laughs> โอ้ลุงเอ้ยกับรู้จักที่พูดถึงใช้แว่นตา แว่นตาคือเก่าเอ้ยลูกแว่นตา แกโตพี่เด้ อืม เจ็บไหมลูก ให้สวยอ่ะ อืม ฮ่าฮ่าปุ๊บปุ๊บ ฮ่าโอ้ เฮียนี่ไปเลย ผู้ไปตั้งโต๊ะผู้อยู่นี่มันล่อมันไปได้มันก็โต๊ะไว้เดี๋ยวตั้งโต๊ะเด้อ อืม อืมดีกันนะ อืม อืมถูกป่ะ ให้น้องกินนี่ก็ได้
คอคอน้องน้องตายเลย
อืม
กินเลย
อืม นี่ค่ะ อืม เอาเอา
อืม
มาเถอะ
ชุนจะไม่
คือมันใช้เป็นมุก ก็คือช้างสื่อค่ะ คือใช้คือก็ผิวให้มัน ของจีนไม่ใช่มัน
หนาว
หนาว อืม
ฉัน
อ้าวแบบ
เอาให้แน่
ที่กาดขึ้นแบบ
อืม
เดี๋ยว อะไร
อืม
เดี๋ยว อืม บางเถอะ บางเถอะใช้เด็กได้จอมันออกแต่ก่อนจะกี้ นี่ทีนี่ที
เอาเลย
ก็ ก็กระดุมอยู่
งั้น
อืมอ่าเพิ่งพกไว้กัน
ฉันมา
อืมอ่าสีเก่าคือพกไว้แล้วพวกมันอายไว้
เอวนี่เอวนี่
นี่
กันเอว หา
ใช่จ้า
ฉัน
หันไป คือว่าเอวสิช่วงเนี่ย เอวอยู่นี่แหละเอว อืมยังกินก็หูใช่ไหม เอาบ่ น้องเออว่ะ อืม อืมอืมอืม
เอาเงินเอาเบิ่งเด้อ
อืม นี่น้อง ผู้ชมบอก อืม อืมอืม อืม อืมอืม เอาพี่น้อง เอา เออ คือจีกันแท้ ว้าวสูงแท้ สูงกว่า
เอาไปชูเถอะ
เอาเอาพ่อไหนปลาดุงมึงดู
มันเนี่ย
อืม
เป็นชู ต้องกล้องบุสูงทำอยู่สู
อืม อืม
ง
อืมใกล้ได้โซ่ปลาดุงได้พ่อปลาดุงมึงพ่อในใดก็ อยากจะเด้ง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 หน้าเด้งดังคือยัง
ดูชื่อมาให้อันนี้
ยังคือยังลูก
อย่าเนี่ย
เอา เอา อืมอืม
เอาตัวนี้เจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้
เอาถุงเป้าไว้นะลูกถุงเป้าบ่เนี่ยโอ้ขนมน้องเฮ็ดแตกกระจาย เอาตัวนี้เอาตัวนี้ให้น้อง น้องเฮ็ดแตกกระจายลูก
อ่ะเอา
เอาก็เอา
แกะ
มันคือยังอยู่ เบิ้งเบิ้งอะแก
โอเค
อย่าอุ้ยอันนี้ถึงมือน้อง อืมอืม คืออย่างเนาะคืออย่างเนาะคืออย่างเนาะเออ
กัน
ขั้นอีกเลย เอาไปให้ไปนี่ หืม ไปให้ไป หืม
ไพ่
เฮ้ย อืม อืม อืมบิวบิว บิวบิวน้องจะเอาบิว เอาไปดู อืม เอาบืนไปบืนไป <laughs> ขายเครื่องกันเด้อ อยู่น้องเด้อเด้อ ป้าเต้ยเล่นไปขายของแป๊บเดียวพี่น้องมากินนี่ห้าอีกแล้วนี่เปลี่ยนชุดให้เลย เบิ่งผู้ห้าผลหลายหลายเต็มเสือเต็มแพ เต็มไปเลยเสือแพแก่บ่เลยบอกอีหลาเป็นยังลูก อีหลาเป็นหยังเดี๋ยวเสร็จหักก็เด้อ
โอ้ มันเว้ยมา
เบิ่งน้องดีๆเด้อ เจ้ามายังรู้ไผ่ที่อยู่เต็มหกเด้ดูเอ้ย
เอาเงินเอาเงินน้องมาเนี่ย
ว่ากินยาน้อง
น้องถ่ายน้องถ่ายเอาน้องถ่ายน้องถ่าย
น้องห่าง
โอ้ย
มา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 ลงมา
น้อง มา
เจ้าเอาเป็นบ่ลูกเอาน้องเจ้าจะอยากเอานะลูก บิว
โอ้
มาอาจะเอาน้องมาไว้มาไว้มาไว้ มาไว้มาไว้ มือน้องให้มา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  เออ
อันนี้แม่มาแม่แม่มา
นี่ไปเที่ยว
นั่นแหละก็เที่ยว
เป็นได้ลูกเป็นได้
นั่นนะ นั่น นั่นนะ
โอเคเพื่อนพี่น้องไอ้สำหรับที่นี่ไปแล้วน้องเจนี่บ่สบาย ไปแล้วลาป้าลาลุงไปเด้อพอกันในคลิปหน้าพี่น้อง